สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับพี่น้องแฟนเพจหมอลำชินกรบุญแสงพร้อมด้วยแม่นวลนางฟ้าแตกนะครับ
ว่าคนจะมาเถ่าแต่มือนี่ผู้เจ้าภาพสิบ่คืนงานซะบ่
บ่เฒ่าดอก บ่เฒ่าดอกมื้อนี้
มาแบบบ่ให้อันซุ่มให้เสียงตัวเนี่ย มาบ่ได้แต่งตัวจักเม็ดบ่อ้ายน้ำท่วมบ้านอีพ่อยแม่บักลามายามบ่มื้อนี้
มื้อนี้มายามแม่นวลนางครับมายาม
ไม่เขาก็ทอดปลา
<laughs> มายามแบบ
บ่ได้ตั้งหลัก
เสื้อผ้าจักหน่อยครับผมอันเสื้อผ้านี่กับเสื้อนี่เพิ่นเปลี่ยนให้ มันจังแมทกันว่าซั่นว่าคือบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ผู้ลางคนถามหาหลายว่าบ่เห็นแม่นวลนางมาออกจักเที่ยเป็นจังได๋น้อก็เลยเว้าเพิ่นฟังว่าบ้านแม่นวลนางน้ำท่วมปอดปอดอยู่
กินต่างวัย บ่ค่ะ น้ำท่วมน้ำท่วมประเทศไทยน้ำท่วมค่ะห้องก็สิเป็นสีบกๆแปลว่าน้ำซี่มาได้หันบาทนี่
ครับ ครับพี่น้องผู้ใดอยากกินปลามาพี่เด้อบ้านแม่นวลนางเด้อคักแน่เลยก็ยังว่าเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องคือเก่ามื้อนี้ให้แม่ลำล้วนๆเด้ออวยพรพี่น้อง
จ้า เตจ้า
แล้วแต่สิเอาเด้อบุญนี้เด้อ
โอ้บะตี
เพราะว่าเพิ่นถ้าฟังบุญกฐินเฮายังไปนำกัน
โอ้
อาดลาดเลยบัดนี้เนี่ย
อันเอาอันคือมาแห้งแต่อันคนจนมีสิทธิ์ไหมคะข่อยก็สิว่าผู้เฒ่ามีสิทธิ์ไหมคะผู้เฒ่ามีสิทธิ์ไหมคะ
มีสิทธิ์รับงานบ่ติ
มีงานให้ลำไหมคะก็สิว่าอันตามีงานให้ลำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่ลำดีนะคะก็สิว่า
ว่าคือเขาบ่ได้ติ
โอ้ย
คือว่าได้บ่คือ
ว่าได้ยันมันบ่คือ
เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเด้อ
มันคนละวัย
แม่นวลนางหมอแคนเบส หมอแคนอันที่ถึงพิณถึงกองอำนาจ นะครับได้เหมือนส่วนพันยาง
ค่ะ
นะครับเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาบ่เว้าหลายดอกให้พี่น้องคิดฮอดคิดถึงเพิ่นถามหาหลายหลายว่าไปทางไหนว่าซั่นว่า
แม่นขอบคุณหลายๆเด้ อขอบคุณอยู่นี่ล่ะอยู่มอแม่ๆอยู่ซ้ำผู้เฒ่านี่ล่ะโอ้สวัสดีค่ะอาไหว้พระไหว้พระ
เอาหวัดดีแม่เป็นทางการ หวัดดี <laughs> หวัดดีพี่น้องอีกนะครับเอาฟังล่ำจากแม่นวลนางฟ้าแตกเพื่อเป็นการคิดฮอดคิดถึงนะครับ
ค่ะ
อันน้ำท่วมเหมือนแล้วเนาะ
ท่วมหมดแล้วท่วมร้อนซ่อนนั่นบ่ออนซ่อนเหลือแตะโน่นเฮียนนี่ล่ะจ้า
ให้หน้าปลาข้างกระได
เหลือแตะโน่นเฮียนออนซ่อนตายเบิดละจ้า ซ้ำมาสั่นโอ้ยจะไม่เฮ็ดได้เฮ็ดดีเกิดมาเป็นเศร้าหน้านี่ละเจ้าเพิ่นจังว่าเศร้าหน้า บ่เฮ็ดจังใดห้าได้กินเนาะเอาลาเป้ามาย้ำมาใกล้ๆสุดสะแนนขึ้นตัวบ่พ่อหน้าพ่อตากันดน เป็นจังใด หมอลำชินนครคือห่างหายไปแท้คือมันมีผู้ใหม่ละบ่
มันมีดอก
ลืมละบ่
มันช่วงเข้าพรรษา
ตีว่าจังสั้นบ่
แม่น
ปฏิว่าเปิดนายผู้เฒ่ากันจะสั่งผู้เฒ่าไปขาแม่เจ้าซะเด้อ อากันเห็นหน้าเห็นตากันไม่ไหมข่อยก็สิว่าแก้มเอ้ยแก้มชินนกรละเป็นสีใหม่ๆแก้มหมอลำชินนกรละเป็นสีใหม่ๆเลี้ยวเมืองเสือพาเจ้าใส่พ่อบัดกับดารา เลี้ยวเบิ่งหน้าเบิ่งตาว่าแม่นสรพงษ์บ่ได้
ปาด เอาลูกไงเลยติ
<laughs> เอาเบิ่งตรงๆว่าแม่นบินบรรลือฤทธิ์ เบิ่งนิดๆว่าแม่นสอนล่าม เบ้อแล้วเบิ่งไทยกะลำหน้าตากะคมสมเป็นหมอลำใหญ่ บ่พอกันโดนคันเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็อยากเกี่ยวเกี่ยวเพื่อหยังเกี่ยวเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อพ่อแม่เกี่ยวเพื่อผู้เปิ่นมักหมอลำชินกร โอ้หมอลำนวลนางมาคือเฒ่าแท้ปสิว่าเฒ่าต้องเกิดโดนเนาะ <laughs>
ถ้าผู้ซุ่มนี่ก็สิเฒ่าคือกันนั่นล่ะ
เฒ่าก็ว่าเป็นหยังดอก เพิ่นว่าเฒ่าตะแขวบักแก้วก็ยังหนุ่มตัวล่ะชินกรเพิ่นว่าเอาเมียเฒ่ามันมีดีอยู่หลายอย่างตัวเพิ่นว่ามีเมียเฒ่าเลี้ยงสร้างเฒ่าขายง่าได้กินขาเลี้ยงสร้างเล็กสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีสร้างเฒ่าตายกระดูกแข็งเฮ็ดเสาหลาตัวกระดูกขาเฮ็ดเสาโกงจงหลังเฮ็ดเฮียนได้สีห้องหาห้องหนังทองสร้างเฮ็ดเสียปูเปิงตีนเจิงเฮ็ดตังสาวหลอกตับปอดเฮ็ดซีนเข้มเก็บเล่มมาไปขายตลาดจังหวัดร้อยเอ็ดกับบ่ขาดตัว เก็บเล่มไปขายพูนแถวจังหวัดสารคามกับบ่ขาดแกไปแลกฝ่ายทางเมืองเลยคือสิคองห้ามมาล่วยย้อนสร้างบักดอเถ่าว่าบ่ส่ง ละแม่นว่าเขาเดี๋ยวนี้แม่นว่า เขาเดี๋ยวนี้เขาเหลียวเห็นหน้าเขามาปล่อยลอยเลี้ยวเห็นหน้าเขามาปล่อยลอยเกี่ยวเอาเบาสำน้อยสำน้อยไปนอนซ่อนไปก่อนนะเมื่อก่อนนะพัวดอกว่างามสง่างามสมพัวดอกว่ายอดสง่างามสมมาพอปานอินแปงอยู่บนเทิงฟ้ามาเห็นหน้ามาเห็นหน้าชายงามรูปหล่อโอ้ยสมรอแท้นอ แล้วเห็นหน้าชายงามรูปหล่อสั่งมางามกาดอกบ่เคยพอสร้างเห็นใจข่อยเต้นใจข่อยเต้นใจข่อยเต้น
มาพี่บาสมาพี่บาส มาทางนี้
ข่อยเต้น ข่อยเต้น ข่อยเต้นละตึกตักทางไหน
ปาดก็คือเห่า
ข่อยเต้นละตึกตักทางไหนอดได้ใจอย่ามักหนุ่มงามคนนี้มาผู้ดี นอเจ้าผู้ใดนอปันหลอ ปันหลอสั่งมางามกาดอกกาดอกหัวใจข่อยแห่งหาแก้วตาแก้วตาขวัญใจคนแก่แก้วตาขวัญใจคนแก่ รัก คนดีมาเถิดละมาเต้นลำวงมาเถิดละมาเต้นลำวงมาโค้งกระเถิดคุณขาเรามาลำ คู่ด้วยกัน ไทยหลับลายไทยหลับลายเจ้าผู้สูงปังบายปังบายเจ้าผู้ไทยเหือสวงเหือสวงหมุนนอนนั่งบ่กว่างบ่บังใดหอมซ้อนพัวดอกซ้อนพัวดอกซ้อนพัวดอกซ้อนหอมอ่อนยามดึกพัวดอกซ้อนหอมอ่อนยามดึกเจ้าเป็นคนผู้ดีเลิก ดีเลิกเจ้าเป็นคนผู้ดีเลิกมาสร้างงามเบาให้เสียดายเด้เสียดายเด้เสียดายเด้ตั้งแต่ข่อยยังเฒ่าบ่ทันเฒ่านวลนั่งยังหนุ่มยังหนุ่มเสียดายเด้เสียดายข่อยนวลนั่งแต่ยังหนุ่ม ยังหนุ่มคือสิสวดจุ่มกุมจุ่มกุมผู้เฮาไอ้ผู้เดียวเสียใดเด้ตั้งแต่ข่อยนี่เจ้า หากเจ้าได้เด้เสีย ได้เด้เสียได้เด้เสียได้เด้เสียได้เด้ได้เด้เสียได้เด้ น้ออ้ายนวลนางยานมเสียได้เกิดก่อนเจ้าเลยเท่าแก่เกินจนเขาเอิ้นว่าแม่ใหญ่นวลนางจนคนเอิ้นว่าแม่ใหญ่นวลนางอันเป็นสาวสีน้ำปองแลนมาสู่เจ้าเสียได้เด้เอาเป็นหยัง เป็นหยังเอาเป็นหยังเอาเป็นหยังเอาเมียเฒ่าไปนอนสมสอนบอนเอาเป็นหยังเอาเมียเฒ่า เมียเฒ่าไปนอนส้นซ่อนบอนเอาเป็นหยังเอาผู้เฒ่า เข้าซ่อนพ่อปานส้นประหมนุ่มความรักเข้ามาดนจิต ความรักเข้ามาดนจิต ฉันคิดห่วงหาตัวเธอ มาเจอกันแล้วต้องลำมาเจอกันแล้วต้องลำมาเติดปุยพ่องามคำลำลายละผู้ชายกับหญิงเชิญมาลำสาวิงเป็นคู่กันไป ลุกลุกขึ้นมาเถิดพี่ ลุกลุกขึ้นมาเถิดพี่น้องนี้จะผูกสายไมตรี ถ้าเจ้ายังไม่มีเจ้าของถ้าเจ้ายังไม่มีเจ้าของ เจ้าของสิขอจับขอจอง ขอจอง ขอจองเป็นเจ้าของหัวใจเอาแม่เอาจ้าเอาไม่จ้าอย่าโง่ไปมองเก่าเอาไม่จ้า ไม่จ้าอย่าโง่ไปมองเก่ามาเอาเมียผู้เฒ่าไปนอนสอนอุดรไปนอนสอนอุดร จะไม่ได้เกี่ยวเบาซ้ำหน่อย
สอยสอย สาวซับน้อยอยากได้ผัวเฒ่าแก่
มามามาใหญ่มา
ให้ข่อยเอาโลดเถอะแม่ข่อยอยากได้ไอโฟน
มาบ่เนี่ย เราอยู่บ้านใดล่ะเรามาสอยดีแต่ไม่ใหญ่น่ะ
คอยนี่ แต่ว่าสวยดีแต่ว่าเราอยู่บ้านน้องหีห่าวเตี่ย
พูดแล้วว่าพูดแล้ว
แก่ตรงไหน ใครล่ะคะว่าฉันแก่ มาสิมันแล ว่าฉันแก่ตรงไหน กำลังสาวเฟียว
มีแอวบ่ล่ะ
กำลังสาวเฟียวหุ่นเลียวเหมือนนางสาวไทยแก่ได้ยังไง หัวใจยังซิ่งเสมอ เจอกันแน่มาลองเนาะแม่สาวเท่ารุ่นแม่ รุ่นแม่รุ่นแม่ลองดูถ้าแม่สิเศร้าฟ้าเบิ่งดาว
เศร้าหนีตายติแม่
เศร้าหนีตาย มีแม่สาวเหมือนมีงัวสาวแม่มีแม่แก่เหมือนมีแม่สาวคนไม่ใช่เรื่องสับปะดนเอ้าไม่ใช่เรื่องสับปะดนค่อยเท่าเราพอเกิดมาดนตัว ข่อยเฒ่าแล้วว่าเกิดมาโดนเชิญเลยถ้าสนสาวเฒ่ารุ่นแม่ ชอบมา ชอบมา ชอบมาสวดทรงอย่างนี้ถามหน่อยคนดีว่าชอบมาชอบมา ชอบมาโอ้ยจะคืนห่านมึงได้เพลงนี่แม่
จะแม่เอาทางหน้าคือย่ายนั่นแท้
ชอบมา ชอบมา ชอบไหมเชฟดีอย่างนี้ถามหน่อยคนดีว่าชอบมาชอบมาชอบมา ชอบมา ชอบมา ชอบมา
มีแต่มองเป็นตาเอาเด้อ
สะโพกหน้าอกเต่งตึงสะโพกหน้าอกเต่งตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง สะโพกหน้าอกเต่งตึงอกไผ่เลยผึ่งก็ชอบมาชอบมา เอ้ยสิดังทางโซเชียลคือเขานะ เชิญเด้อจ้าสิโฆษณาสนา สนาสาวเฒ่ามีค่าละบ่เท่าดอกจ้า ดอกจ้าห่วงได้บ่ให้บ่ขี้ลายขี้ลายรุ่นเก่ายังหนิงบ่ขี้ลายรุ่นเก่ายังหนิงสปริงยังดีเครื่องเข้าพ่อใส่ สดใสสมไว้เลิงลาสดใสสมไว้เลิงลาบ่เท่าดอกจ้าสวดทรงองเอวฝรั่งห้องว่าเยวเยวฝรั่งห้องว่าเยวเยวบ่แหลกบ่เลวอยู่นัมเบอร์วัน สุขสันต์ผู้ใดได้เมียเฒ่า สุขสันต์ผู้ใดได้เมียเฒ่ายามเหงาสิพาเจ้าไปเที่ยวไปฟ้อนเกี่ยวสาวันน้อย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 ไปกินก้อยไข่มดแดงหักเจ้าแห้ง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 หักแห้งเด้อพี่หักเจ้าแห้ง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 หักแห้งเด้อพี่หักเจ้าอีหลี บ่อายว่าโอ้โอ้โอ้ โอ้ยอ่อนซ่อนสิดังบัดเท่าเด้เนาะ <laughs> ฝากไปหาเจ้าภาพนำเด้อบ่ผิดหวังเด้อปีเนี่ย
กฐินนี่เด้อบ่ผิดหวังแท้
กฐินนี่บ่ผิดหวังนะคะ ปีนี้สิได้พ่อกับ แม่ใหญ่นวลนางในคอนเทนต์ที่พิเศษ
เย้กับน้อง
อันนี้ เย่กับน้องเนี่ย <laughs> เขี้ยวหมากปากแดง เขี้ยวหมากปากแดงแถลงหมากบ่าวสำน้อย อยากเว้าค่อยๆว่าคอยนี่มักเจ้าหลาย อยากลูบอยากคำอยากจับอยากลำอยากบอยอยากเว้าว่าเจหักหลายอยากอายคำหมากแห้งแห้ง ใส่กลางเจียงยีนทิมศิลละตาลองผู้เฒ่า ทรงผมสิคือผู้สาวลองเท่าคอยสิเปลี่ยนสไตล์ เสื้อหมากกะแลง กะแลงดึกเข้าป้าไป กะตามาคอยกะสิเศร้าใสมาเปลี่ยนสไตล์พกแต่มือถือ มักเจจักน้อยบลาถึงเท่าแล้วก็สวยอยู่นะ หน้าตาแล้วก็ดูโอเค เจ้ามักอีหยังอีเท่าจัดให้ยอมเป สมบัติคอยหลายอยู่เด้ ยอมเทให้เจ้าทุกอย่าง สมบัติคอยหลายใส่จนตายบ่อึดดอกลาสิพาเจ้าขายให้ขายนา สิพาไปขึ้นสวรรค์ คันแม่นได้เจ้าสิพาไปเข้าดาวกันสิพาไปเบิ่งดวงจันทร์ไปขึ้นสวรรค์ นำกันสอง คน
ไปสองคนเฮานี่แม่นบ่
แม่นไปสองคนเลยปีเนี่ย มักเจจักน้อยบลาถึงเท่าแล้วก็สวยอยู่นะ หน้าตาก็ดูโอเค เจ้ามักอีหยังอีเท่าจัดให้ยอมเป สมบัติคอยหลายอยู่เด้
มาเด้อพี่
ยอมเทเจ้าทุกอย่าง สมบัติคอยหลายใส่จนตายบ่อึดดอกลาสิพาเจ้าขายให้ขายนา สิพาไปขึ้นสวรรค์ คันแม่นได้เจ้าสิพาไปเข้าดาวกันสิพาไปเบิ่งดวงจันทร์ไปเที่ยวสวรรค์ชั้นดาวดึง
หน้าใสบ่ทั้งนี้
บาดนี้สิเงาเงาจังน้อยบาดนี่ จืด บุญกฐินนี่พบกันแน่นอน เบิ่งถ้าผู้สาวปีนี้ผู้เฒ่าเตียนผู้สาวเบิ่งนะปีนี้เด้อ มีคุณแม่คุณพ่อนั่งฟังไล่สด ลำหยังบาดไชินกรเป็นเท้าขูลู
เดี๋ยว
หา
ถ้าฟังเทิงหานเท่าครูรู้ถ้าฟังเทิงหาน
โอตี้วางสั้นบ่
เออยาว
โอ้เอาเงาธรรมดาบ่โอ้ยเงาลงมันบ่
ยาวลงแมน
<coughs> เอาขูลูนั่งอัว ถ้าเบิ่งทั้งห่านเด้อ เออ มวนเซินโนเซล เอาลานี่เอาลานี่หันมาฟัง ลำสิ่งเพลงแต่ติงละแบบไม้ แบบไม้แบบไม้โอ้ยเด่นหอพี่น้องเอ้ยท่านสมัยเด้อละแม่ละเกินนาเกินนาลงป่าเบิ่งเอาโอ้ยนั่นแล้วเชิญหมู่เจ้ามามวนน้ำกัน เชิญโลดเด้อหมู่เจ้ามามวนน้ำกันเต้นให้มันสุดๆเบิ่งหมอลำสิงสิงเข้าไปเอาสิงเข้าไป เข้าไปเอาสิงเข้าไป มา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  มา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  มา มาสิงมาสิงเพลงตีละคนโหกินเหล่าโท มวนแล้วมวนแล้วละมาพี่มวนลาย ผู้ชายคนนั้นก็เต้นดีเอ้าหมอลำคนนี้ก็เต้นดีหมอลำดีๆยิ้มมาหวานหวานวันนี้หมอลำชื่นบานเอ้าวันนี้คนฟังชื่นบานเชิญเถิดตาบาน มาซิ่งด้วยกัน เอามวนซืนโฮเซล หมอลำก่อนกับคู่กับหมอลำซิ่งเพิ่นว่า สมัยตะกี้มีแค่แหล่นแต่ดวงเดียว ซุมือนี่ปรับยุคปรับขึ้นมา ตีมาลีตีหยุด ข่อยคือล่าแถวบ่ได้ล่ำโดนหือ
ช่วงเขาพรรษาซะแล้ว
เสียงเขาสนิม
ไปเฮ็ดแตะเวียกแตะงานเนาะ
เฮ็ดตะเวียก
ช่วงเขาพรรษาเนาะ มันก็บ่มันช่วงมันบ่คือช่วงงานซะแล้ว
แม่นบ่คือช่วงงาน
ก็เลยโดนๆมาเที่ยนึง
โดนๆเจอกันเที่ยหนึ่งตกตะลึงหล่อแท้หล่อแท้ตัวนี้
<laughs> ลองได้บ่สั้นๆน้อยๆนิดหนึ่ง
โอ้ได้ ลองลาลอง
อวยพรให้พี่น้องหน่อยๆก่อนเสียมลาพาจากกันในช่วงนี้เนาะ
ไว้พรหน่อยๆค่ะ มีผู้เบิ่งเฮาบ่ล่ะล่ะ มีอยู่ค่ะ เต้มีอยู่เต้
แต่ว่าประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง วันที่31เดือนนี้วันที่1วันที่2เดือนหน้า3มื้อต่อกันชินกรแม่นวลนางนะครับแม่เข็มทองหลายผู้หลายคนนะครับหมอลำทั่วฟ้าเมืองไทย หมอลำสันคู่
ค่ะฉัน
ครับเพิ่นสิมา
บรมมาคู่เพนสิมาวัดบ้านเปื่อยวัด
งานบุรพาจารย์วัดบ้านเปื่อยใหญ่
วันบูรพาจารย์บ้านเปื่อยใหญ่
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะครับพี่น้องครับเชิญสุขุสุคนเด้อแฟนคลับสุขุสุคนแฟนคลับแม่นวลนางอยู่ทางใดก็ตามแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับได้ยินเสียงประกาศนี้
มาเอาบุญน้ำกันมากินข้าวน้ำกัน
มาเอาบุญนำกันเด้อ
30 1 2มาเด้อจ้า
อันอีกเดือนเดียวก
ค่ะ
สิออกกฐินแล้วเด้
แม่น
แม่
ค่ะ
กันแถมพรนิดหนึ่งเนาะ
เอิ้นไม่กันนะ
โอ้อันเจ้
เจ้เจ้โอ้ยแม่วันนี้แม่
แถมพรนิดหนึ่งเจเจนวลนาง
แล้วที่พ่อกันแล้วบุญกฐิน บ่ผิดหวังปีนี้ เปลี่ยนแบบสไตล์ใหม่เดี๋ยวจะไปเย่เย่เย่ไว้ฟัง <laughs>
ได้ทุกแบบ
แล้วอีกหนึ่งเดือนออกพรรษา ลาพระเจ้า สิขอเว้าทรงพร กราบอวยพรไปทางแฟนเพจเบอร์สุขุสุคนเด้อ บุญฮอดยอดเกี่ยว ให้บุญฮอดบุญถึงอายุมันควรยืนเมื่อสุขุสุคน เมื่อนี้ลูกไสลาชินกร พร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมคุณแม่เข็มทองเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวก็เลยไล่สดหาพี่น้องแฟนเพจเบิดสุขูสุคนพร้อมเจ้าภาพศรัทธาอันนี้แม่นวลนางก็สวยพรให้พรชัยอันยิ่ง ใหญ่ เด้อความเจ็บกะยาได้ความไข่ให้ห่างหาย อุบาทให้ไก่ห่างแสนว่าที่ข้าอยู่โกโหตุสัพพทาบุญจงมาเป็นกำแพงแวดระวังเป็นฉัดกังวันนั่งนั่นในผิวพรรณเจ้าผุดพองนึงยาในหมองมนเศร้าตนเจ้าให้พองใส ไฟหรือฟ้าอยู่น้ำหนาน้ำตาขาโปแข็งกิ้ว ให้กลมลิ้วของสวยคือกล้วยแม่นทอนลำสุขครั้งนั้นให้เจ้าสุขเลิศลำอย่ามีตำตกถูกเด้อพี่น้องแฟนเพจเฮาให้เจ้าสุขทั้งกายพิเศษนำเจ้าภาพนำนะคะเจ้าภาพบสุโขสุคนหักซ้ำกันเด้อค่ะ
พิเศษเจ้าภาพพิเศษเจ้าภาพ
ให้เจ้าสุขเลิศลำอย่ามีต่ำตกทุกข์ให้เจ้าสุขทั้งกายให้สบายทั้งใจผ่องใสทั้งเนื้อให้เหลือกินเหลือใส่เงินทองของใส่ใจ มีเงินใส่หลายๆสนุกนอนใจใส สนุกซื้อแม่นใจกิน ร้อยพรรษากยาสินเด้ออายุมันขวัญยืนเบ้อสุขุสุคนให้ได้พอได้เห็นกันนะคะ120 พรรษากยาสินให้เน่าอยู่นั้นโดนผลกินทานภาวนา ให้ซอยน้ำปกคุมมรสุมมันหายอย่ามาพานพ่อเถื่อมีความสุขล้นเหลือทั้งชาตินี้และชาติหน้า เด้อพรแก้ว คอยส่งไปเด้อพรแก้วคอยส่งถึงใส่เลืองเลือง เด้อ น้องให้แฟนเพจพร้อมเจ้าภาพศรัทธาฟังลำแล้วมีสุขหาอย่างเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งความเก็บยาสุใดความไข่ยาสุมีล่ำล่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเบ้อสุขุสุคนค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye I love you.